สวัสดีครับ มาดูการใช้งานเครื่องพิมพ์ปลอกสายนะครับ เป็น BIOVIN S650E นะครับ ให้เราเปิดเครื่องนะครับ นะครับ เปิดเครื่องกด Enter นะครับผม ตอนนี้จะเป็นค่าที่เราเคยพิมพ์ไว้นะครับ ค่าที่เราเคยพิมพ์ไว้ ให้เราเปิดเครื่องนะครับ ใส่ตลับหมึกนะครับ ตลับตัวนี้จะเป็นเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำ ใส่ไปนะนี่ ใส่ไป ปึ๊บ แล้วก็ให้เราใส่ท่อนะครับ อันนี้เป็นท่อผมประมาณ ไซส์3 มิลนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนี่ นะครับ แล้วก็บิดตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปิด มาดูวิธีการพิมพ์นะครับ การพิมพ์ง่ายๆนะครับ ให้เราดูตรงนี้ก่อน นะครับ สีเหลืองด้านบนทั้งหมดนะครับ อันแรกก็คือ material ก็คือ เราเลือกเป็นทูบหรือว่าเป็นเทปเลือกได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นทูบนะ เป็นท่อสีขาว diameter ท่อผม3 มิลผมต้องเลือกให้มากกว่าคือเลือก4 มิลนะครับ อันนี้เขาเลือกให้เลือกได้นะ เลือก4ระยะ piece เนี่ยคือระยะความยาวของท่อนะครับ ความยาวผมจะเลือกไว้ สัก10ตอนนี้ผมเลือกไว้20นะฮะ สังเกตเห็นไหมฮะ20นะ ผมเลือกไว้สัก19โอเคนะครับ ไซส์ขนาดไซส์ของฟอนต์นะครับ เลือกได้ผมเลือกเป็น4นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น สามารถทำเป็นเฟรมได้นะครับ ผมทำเป็นกรอบได้ แต่ผมไม่ทำเป็นปกติไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวอักษรเราอยู่ center นะครับ สามารถอยู่ซ้ายอยู่ขวาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวอักษรสามารถตั้งหรือนอนได้นะครับ ผมเลือกแนวนี้นะครับ แล้วอันนี้ RPT ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็คือ จำนวนชิ้นที่เราต้องการให้เขาออกมานะครับ ผมเลือกสัก3ชิ้นแล้วกันนะครับผม สังเกตไหมฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนจาก6เป็น3นะครับผม แล้วก็สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์เราเลือกได้ ยกอย่างเช่นนี่ฮะ เลือกได้ว่าจะเอาอะไรนะครับ SAQ เนี่ยเป็นการพิมพ์เหมือน ตู้ control ที่เป็นพวก PLC X01 X02 X03 หรือว่าจะพิมพ์เป็น A ถึง Z เนี่ยให้มันเรียงกันสามารถทำได้ฟังก์ชันนี้นะครับผม แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งตัวนี้เป็น P cut ก็คือตัดเราจะให้เขาตัดไม่ขาดนะครับผมตัดไม่ขาดก็คือเราสามารถที่จะเก็บได้นะครับ ไฟล์ก็จะมีเซฟข้อมูลไว้เป็นเปิดข้อมูลเดิมหรือว่า delete ข้อมูล delete ข้อมูลทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นไฟล์เก็บข้อมูล นะครับ ส่วน option ก็จะเป็นการรีเซ็ตระบบต่างๆนะครับ การรีเซ็ตระบบต่างๆ สามารถทำได้ที่นี่นะครับผมความสว่างของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาพิมพ์กันนะครับผม อันเดิมผมมีอยู่ที่ 4 บรรทัดนะเดี๋ยวผมจะพิมพ์สัก 2 บรรทัดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น 3 นะครับ โอเค ถ้าพิมพ์กดพิมพ์เลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์เสร็จกดนะครับ ด้านบนนี่ ค่าที่พิมพ์นะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ เป็น 24 VDC 0 VDC นะครับ อันนี้เป็นค่าที่พิมพ์ การใช้งานไม่ยากครับเครื่องนี้ โอเคครับ